ไปต่อกับละครของเรากันบ้างนะครับผมมนตราฟ้าฟื้นนะฮะต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของตัวละครพี่เจี๊ยบเหมือนที่เราคิดไว้เลยนะ
ค่ะ
ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลย จาก part อดีตนะครับมาที่ part ปัจจุบันนะครับผมซึ่งตอนนี้นะ เรื่องราวของขุนแผนกับบรรดาเมียเมียนะครับก็คือคุณโอ๊ต รัฐธีร์แก้ม ญาณิศาและเฌอ เฌอลีนเนี่ยก็เรียกว่าเป็นตัวละครในวรรณคดีทั้งขุนแผนนางวันทองแล้วก็นางลาวทองนะฮะเรื่องนี้เนี่ยเป็นการเล่นพีเรียดครั้งแรกของทั้ง 3 คน ได้แต่งชุดไทยสวยๆ โอ๊ตเหมาะมากเลยนะ หล่อมากเลยอะในชุดไทยแบบนี้พี่เจี๊ยบ
โอ๊ต
ไม่ได้อวยนะ
โอ๊ตทำอะไรก็เหมาะไปหมดแหละเนี่ย
โอ๊ตทำอะไรไม่ผิดและแก้มโอ๊ตส่ง inner แรงเหมือนกันนะฮะแล้วก็เฌอ เฌอลีนเนี่ยเขาเป็นลูกครึ่ง แต่เวลามาแต่งแบบชุดไทยอย่างเงี้ยก็ดูขึ้นเหมือนกันนะฮะต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดว่าชุดสวยการแต่งกายดี แต่ว่าที่ยากเนี่ยคือภาษา
อืม
บทที่เขาไม่ค่อยคุ้นนะฮะงานนี้คือแบบว่าต้องจำบทกันยาวมากเลยทีเดียวครับผมมาไปดูกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าเบื้องหลังการทำงานจะเป็นยังไงกันบ้างครับ
ค่ะ
หน้าเข้ากับ character แค่ทำหน้านิ่งก็น่าหมั่นไส้แล้ว
จริงเหรอคะ
<laughs>
เอาจริงๆครับภาษายากมาก <laughs> รอเรือต้องมาอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นซีนที่เอาจริง ๆ แบบ หนักเขามากกว่า เชื่อว่าเฌอแค่ต้องเล่นหน้าเล่นตาเยอะ แต่ว่าหนักที่เขาต้องแบบมีอารมณ์ร้องไห้ อารมณ์ต้องขึ้น
กับอีกอย่างหนึ่งอ่ะเพื่อซีนแบบเนี้ยมันเป็นซีนโดดๆขึ้นมา คือมันไม่มีแบบ
อะไรมาก่อนเออใช่ใช่ใช่
ต่อเนื่องจากอะไรมันเป็นเหมือน flashback ที่เราคิดขึ้นมาจากอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบเราต้องหา background หรือว่า
แบบปึ๊กปึ๊กเลยอ่ะ
แบบพวกสถานการณ์หรือว่าแรงจูงใจที่จะเข้ามาในฉากนี้เยอะหน่อย
มันจะส่งได้มากกว่านี้นะ ถ้าเกิดว่าเราทะเลาะกันจริงอะแต่เรารักกันเกินไปหรือเปล่าแก้ม
โอ้ย เขาเป็น baby หนู
<laughs> หนูก็เป็น baby เขาค่ะ
ใช
โอเค
่
รู้สึก
ถึงในละครจะไม่ชอบหน้ากันแต่ว่าชีวิตจริงก็คือรักกันมากๆเลยนะคะทั้งสองสาวก็สามารถมาชมความวุ่นวายกันต่อได้นะว่าความวุ่นวายต่างๆจะเป็นยังไงในละครมนตราฟ้าฟื้นนะคะเย็นนี้เวลา
ครับ ครับผม
1 ทุ่มตรงค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ